เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ มอง factor สำคัญที่กระทบในส่วนของตลาดอนุพันธ์ก็คงจะเป็นในเรื่องของความวิตกกังวลเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งในอิตาลี ว่าจะ เห็นในส่วนของการ จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อทิศทางการจัดการแก้ไขปัญหาหนี้ในยุโรปแล้วก็ในส่วนของ เศรษฐกิจของอิตาลี มากน้อยแค่ไหนนะคะก็ยังเป็นประเด็นที่ตามดูกันอยู่ อีกประเด็นหนึ่งก็คือในส่วนของ การปรับลดงบประมาณของสหรัฐเองเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงจะต้องดูว่า จะมี แนวทางการหลีกเลี่ยงการปรับลดโดยอัตโนมัติที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 มีนาคมนี้ออกมาหรือไม่จาก ในส่วนของสภาคองเกรส แต่ว่าถ้าดูในส่วนของทิศทางการเคลื่อนไหวของ ตลาดหุ้นเองเนี่ยดูเหมือนจะตอบรับในเชิงลบต่อ การเลือกตั้งของอิตาลีแล้วก็ในส่วนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็เช่นเดียวกัน ยกเว้นในส่วนของทองคำเองเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นมาจากความไม่แน่นอน ในเรื่องของปัจจัยดังกล่าว ส่วนดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้น ในช่วงที่นักลงทุนเนี่ยต้องการถือในส่วนของสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยแล้วก็ มองหาสกุลเงินที่มีความปลอดภัยในช่วงนี้ ดังนั้นในส่วนของตัว Set50 เองเนี่ยวันนี้เราก็มองว่าแนวโน้มการเคลื่อนไหวก็ยังคงมีความผันผวนค่อนข้างสูง จากประเด็นที่กล่าวไปแล้วก็ถ้าดูในส่วนของนักลงทุนสถาบันเนี่ยเรามองว่าส่วนหนึ่งอาจจะยังช่วยประคองการพักตัวของดัชนีจากปัจจัยลบทางฝั่งยุโรปได้ส่วนหนึ่งแต่ว่า ก็คงจะต้องดูแถวๆระดับ 1,007 จุดว่าจะหลุดลงมาหรือเปล่าขณะที่ ปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ก็คือในส่วนของ การแถลงของนายเบนเบอร์นันเก้ต่อสภาคองเกรสว่าจะมีสัญญาณในเรื่องของ การถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปหรือไม่ โดยในส่วนของตัว S50 S13 เนี่ยเรามองว่าถ้าไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,005 จุดก็มีโอกาสที่จะลงต่อไปทดสอบระดับ 1,000 จุด ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเราจึงแนะนำให้ลอง S50 S13 เนี่ย สามารถถือต่อได้ถ้ายังยืนเหนือ 1,005 จุด ส่วนสถานะใหม่ให้รอเปิดลองถ้าลงมาแล้วก็ไม่หลุดบริเวณดังกล่าว แต่ถ้าหลุดลงไปก็คงจะต้องปิดสถานะตัดขาดทุน ส่วน Gold Future เนี่ยมองแนวโน้มว่าราคาทองคำที่พุ่งขึ้นมาใกล้ระดับ 1,600 เหรียญ ในช่วงเช้านี้หลังจากที่ร่วงลงไปยังจุดต่ำสุดในรอบ 7 เดือนเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ มองแล้วการปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยก็คงจะต้อง ยังคงต้องตามดูในส่วนของ ถ้อยแถลงของนายเบนเบอร์นันเก้ในคืนนี้แล้วก็ในส่วนของ ทิศทางการปรับลดสถานะการลงทุนในทองคำจากกองทุนขนาดใหญ่อย่าง Spider Gold ที่ยังคงถือครองทองคำลดลงอีก 7.46 ประมาณ 7 ตันเมื่อวานนี้ แล้วก็ มองว่าในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยที่ยังแข็งค่าขึ้นมาต่อเนื่องก็ยังเป็นอีกปัจจัยลบต่อราคาทองคำ แม้ว่าความไม่แน่นอนจากผลการเลือกตั้งของอิตาลีรวมถึงการ ที่อังกฤษเนี่ยถูกปรับลดเครดิตลงจาก Moody ก็คงยังเป็นปัจจัยที่ ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความต้องการเข้าไปถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยก็ตาม แต่ว่าคงจะต้องดูที่แนวต้านระดับประมาณ 1,600 เหรียญ ถ้ายืนบริเวณดังกล่าวได้ก็น่าจะไปต่อที่ระดับ 1,609 ถึง 1,615 เหรียญ แต่ว่าถ้าไม่สามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าว ยังมองมีโอกาสจะลงอีกครั้งทดสอบระดับ 1,580 ถึง 1,585 เหรียญ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัว GFG 13 แล้วก็ GFJ 13 ที่วันนี้มีแนวโน้มจะเปิดกระโดดขึ้นก่อน แต่ก็คงต้องดูว่าจะผ่านแนวต้านสำคัญสำหรับในส่วนของ GFG 13 ที่ระดับประมาณ 22,650 บาทขึ้นไปได้หรือไม่ แต่เราแนะนำให้ปิดความเสี่ยงสถานะ short ใน GFG 13 ออกไปก่อนในช่วงที่ใกล้จะหมดอายุสัญญา ส่วน GFJ 13 เนี่ยเรามองแถวระดับ 22,720 บาท ถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าวยังแนะนำให้ถือสถานะ short ต่อ แต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้คงจะต้องปิด short แล้วก็กลับมาเก็งกำไรฝั่ง long ตามแนวโน้มการปรับตัวขึ้นต่อไปทดสอบระดับ 22,850 บาท สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future มองทิศทางในวันนี้เนี่ยยังคง น่าจะเห็นการฟื้นตัวเป็นไปอย่างจำกัด แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวลงมาอีกรอบในกรอบ ทางลง โดยถ้าดูในส่วนของแรงหนุนจากข้อมูลอุปสงค์การนำเข้าน้ำมันดิบที่แข็งแกร่งของจีนในเดือนมกราคม ก็มองว่ายังไม่สามารถบดบังความวิตกกังวล ต่อความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเลือกตั้งของอิตาลี นอกจากนี้เนี่ยถ้าดูในส่วนของปัจจัยอื่นๆ ก็ยังมีในเรื่องของการหารือระหว่างอิหร่านแล้วก็ชาติมหาอำนาจเรื่องการทดลองนิวเคลียร์ในวันนี้ ถ้าหากมีแนวทางที่ประนีประนอมกันออกมาก็อาจจะส่งผลลบต่อทิศทางของราคาน้ำมันได้ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของ การแถลงการของประธานเฟดต่อสภาคองเกรส ถ้ามีสัญญาณเรื่องการ ถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาก็ยิ่งจะเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางของราคาน้ำมัน อย่างนั้นเนี่ยยังมองว่ายังไม่หมดโอกาสที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์จะลงมาทดสอบระดับ 113.30 เหรียญอีกรอบ แล้วก็ถ้าหลุดลงไปก็มีโอกาสลงไปถึงระดับ 112 เหรียญ ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำให้ short BRS 13เนี่ย ถือต่อได้ถ้ายังไม่ผ่านระดับ 3,450 บาท แล้วก็รอรับรู้กำไรอีกครั้งบริเวณ 3,377 บาท ส่วน USD Future วันนี้เรามองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ 29.84 ถึง 29.90 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่พุ่งขึ้นแรงเมื่อคืนนี้หลังจาก ผลการเลือกตั้งในอิตาลีได้กลับมาสร้างความกังวลต่อการแก้ไขปัญหาหนี้ แล้วก็ในเรื่องของการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของ ตราสารหนี้อังกฤษลง 1 ขั้นมาสู่ระดับ AA1 ก็ทำให้มีแรงซื้อสกุลเงินดอลลาร์เข้ามา แต่นักลงทุนก็ยังรอในเรื่องของการแถลงการของนายเบน เบอร์นันเก้ในคืนนี้ แล้วก็ยังจับตาในส่วนของ ธนาคารกลางญี่ปุ่นเกี่ยวกับ การดำเนินมาตรการผ่อนคลายทางการเงินในเชิงรุกว่าจะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไป ขณะที่ในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มแกว่งตัวในกรอบแคบลงเลยลงมาสร้างฐานบริเวณ 29.80 บาทได้ มองว่ากรอบการแกว่งตัวยังจำกัด ขณะที่ในเรื่องของ Fund Flow เองเนี่ยต่างชาติก็ยังมีพัก ในตลาดตราสารหนี้อยู่เมื่อวันศุกร์ก็มีการซื้อสุทธิไป 5,900 ล้านบาท ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำ USDG 13 ถ้าดีดตัวขึ้นมาแต่ไม่ผ่านระดับ 29.90 บาท ก็ให้หาจังหวะเปิดสถานะช็อตเพื่อทำกำไรเมื่ออ่อนตัวลง ทดสอบแนวรับอีกครั้ง ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ